ครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มื้อนี้บ่าวสกลคนเต่างอย <laughs> มาเลี้ยงควายครับ พามาดูบรรยากาศ การเลี้ยงควายตามท้องไร่ท้องนาของเฮานะครับ เฟรมเรทกระตุกกระตุกนิดนึง พู้นครับควาย ฝนตกครับมื้อนี้ ก็บ่ถึงกับตกแฮงนะครับ บ้านเฮาเอิ้นว่าตกรินนะครับ ตกน้อยๆ แยะๆ แยะๆ ครับ อยู่ใต้ <coughs> ต้นไม้ ใต้กอไผ่ครับ ดังไฟพร้อม <laughs> ไล่ยุงไล่แมลงนะครับ ยุงหลายเลือดนะครับ ตัวน้อยๆ เลือดน้อยคล้ายๆ แมงวันนะครับ มักมาเจาะนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้ ก็นี่แหละครับ ชีวิตคนเลี้ยงควาย นอนกลางดินกินกลางทราย มื้อนี้เอาน้ำมาสามขวดเลยครับ ฮ้อนแฮง มื้อวานเอามาขวดเดียว <laughs> หมดตั้งแต่เที่ยงครับ เกือบบ่รอด มื้อนี้เอามาสามเลยครับมื้อนี้ เป็นจั่งใดน้อ ไทอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย คิดฮอดบ้านแล้วบ่น้อ ถ้าทนความลำบากแบบนี้ได้กะ มาอยู่บ้านเฮากะดีคือกันครับ มื้อนี้เอาหนึ่งก๋อย หนึ่งก๋อยมากิน บ่ค่อยหิวข้าวครับ กินข้าวก็พอส่ำนั้นครับ บางเทื่อก็ได้ปลาได้นำหมู่นี่ก็งมมาเอาปลาในบวกควายนี่ก็มาปิ้งครับ ปลาน้อยๆ ปลาค่อน้อยนะครับ พอได้อ่อยข้าวนะครับ <laughs> ตำแจ่วซะจักหน่อยนะครับ เป็นจั่งใดครับ บรรยากาศ <laughs> พออยู่ได้อยู่อะ เป็นที่นาของเจ้าของนะครับ ตัวนี้ผืนทางเทิงนะสิเป็นนาลุงนะครับ ของผมจะเป็นข้างล่างสุดพุ้นนะครับ ประมาณ 14 ไร่ครับ 15 ไร่ครับ ก็บ่ได้เฮ็ดนาใส่นะครับ ทางเทิงนี้มันจมนะครับ เอารถไถมาลงแล้วมันจม ก็เลยพอดีละเหมาะครับ เจ้าของก็เลี้ยงควายพร้อม อาศัยเลี้ยงควายไปนำ นี่แหละครับ <laughs> ชีวิตบ้านนอก เอ้า บ่มีหยังหลายครับ ควายก็ลืมบอกครับ ควายออกลูกแล้ว เจ็ดโตแล้วครับตอนนี้ เจ็ดโตทั้งโตน้อยเนาะ บ่อยากเลี้ยงหลายครับ เอาส่ำนี้แหละ ส่ำเจ้าของดูแลได้นะครับ เลี้ยงหลายเดี๋ยวเฮาเบิ่งบ่ไหว เดี๋ยวมันสิไปรบกวนคนอื่นเขานะครับ เดี๋ยวไปเข้าไฮ่เข้าสวนเขานะครับ เลี้ยงส่ำนี้พอนะครับ <laughs> เดี๋ยวโตเถิกก็แบ่งออกเอาเนาะ พอได้เป็นเงิน ตัวแม่เฮาก็เลี้ยงเอาลูกมัน ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตาม ช่องบ่มีหยังครับ ช่องบ้านๆ ของเฮา บ่มีเสียงเอฟเฟกต์ บ่มีหยังประกอบครับ เอาความจริงเลยครับ เรียลไทม์เลยครับ นี่ครับ <laughs> กินกันหนึ่งก้อยครับมื้อนี้ บ่มีหยังหลาย มาให้เบิ่งบรรยากาศซื่อๆ ครับ โอเคนะครับผม สวัสดีครับ